มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับประเด็นต่อมาก็คือ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับท่านผู้ฟังครับเขาแก้ปัญหาเรื่องทุเรียนที่มีอาการผิดปกติตอนนี้มีโปรครับท่านผู้ฟังครับโปรโมชั่น <laughs> นะฮะสั่งซื้อตอนนี้หกขวดแถมสี่ขวดราคา สามพันหกร้อย บาทนะครับท่านผู้ฟังครับ ทุเรียนแก่แล้วไม่ยอมสุกเป็นปัญหาที่พบบางพื้นที่นะครับทำให้ไม่สามารถนำมาขายหรือบริโภคได้ สาเหตุก็เกิดจากการใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็ฮอร์โมนออกซินมากเกินไปครับท่านผู้ฟัง ในช่วงดอกตกค้างเนี่ยมันจะไปขวางการทำงาน ฮอร์โมนเอทิลีน ที่มีบทบาทสำคัญเกี่ยวข้องกับการแก่และสุกของทุเรียนครับท่านผู้ฟัง และที่สำคัญก็มี อาการอื่นอีกเช่น เตาเผาหรือเนื้อแกนไส้ซึม นะฮะตอนนี้ หน้าฝนทุเรียนเจอฝน นะฮะไส้จะซึมนะฮะ พอปอกทุเรียนออกมาด้านในเมล็ด ติดเมล็ดนะฮะพอปอกมาด้านในนี่ก็ติดเมล็ดแล้วก็เมล็ดเป็นสีน้ำตาลไหม ไส้แกนดูฉ่ำน้ำนี่เนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่าไส้ซึมนะท่านผู้ฟังอาการผิดปกติเหล่านี้นะค่อนข้างลึก ชาวสวนไม่ทราบสาเหตุชัดเพราะเกี่ยวกับการเจริญเติบโตเร็วเกินไปรับสารอาหารไม่ครบจากการลำเลียงภายในท่อน้ำอาหารนะครับ การแก้ปัญหาครับท่านผู้ฟัง การแก้ปัญหานี้แนวทางที่ได้ผลนะครับก็คือโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ครับสูตรนี้นะท่านผู้ฟังครับก็จะช่วยแตกตัวปุ๋ยฮอร์โมนช่วยให้น้ำเลี้ยงเซลล์มีสารอาหารมากเคลื่อนย้ายได้ไกลทั่วถึงเนื้อทุเรียนนะครับประเด็นตรงนี้มีผลต่อรสชาติกลิ่นเนื้อสีที่สำคัญเปลือกและเมล็ดจะมีคุณภาพส่งออกนะครับก็เพื่อส่งเสริมอย่างแท้จริงนะฮะตอนนี้นะก็มีโปรโมชั่นนะใช้ได้ขายดีสั่งซื้อหกขวดแถมสี่ขวดราคา สามพันหกร้อย บาทนะครับ ก็ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์นะฮะใครสนใจ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับท่านผู้ฟัง ที่สำคัญนะท่านผู้ฟังครับ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยนอกจากจะช่วยให้คุณภาพผลผลิตพืชสูงมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ยังมีบทบาทช่วยในการแตกตัวสารปรับสภาพดินทุกชนิดรวมถึงปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ที่ละลายยากให้ง่ายมากขึ้นนะครับท่านผู้ฟัง ใช้ประโยชน์ได้หมดไม่ตกค้างในดินและก็น้ำ ห่วงใยผู้บริโภคก็อยากให้ชาวสวนเนี่ยหันมาใช้กันเยอะๆนะท่านผู้ฟังของเขาดีจริงๆนะครับจึงเกิดโปรโมชั่นใช้ได้ขายดีหกแถมสี่ฟรีจัดส่งทั่วประเทศสนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ นะครับท่านผู้ฟัง ไอ ดี ไลน์ก็ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับก็คือเป็นงานวิจัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับก็จึงมาเป็นแบรนด์ชื่อ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับที่บ้านผมก็ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง กับอินทผลัม มีอยู่ต้นเดียวปลูกไว้หน้าบ้านออกช่อจันทร์ให้ผลผลิตถึง ยี่สิบสอง ช่อในปีนี้นะฮะเพิ่งจะห่อไปนะฮะโหดกมากๆถือว่า สูงมากๆเลยกับการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ใช้ตัวเดียวประหยัดมากนะฮะปกติแล้วเจ็ดวันก็จะพ่นน้ำใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ย สามซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดโคนต้นแล้วก็ฉีดที่ใบ แล้วก็ฉีดที่ผลของมันนะครับประหยัดมากฉีดทุกอาทิตย์นะฮะขวดหนึ่งเนี่ยห้าร้อย มิลลิลิตร คือครึ่งลิตรนะฮะ คุ้มประหยัดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ลองไปใช้กันดูผมใช้ที่บ้านแล้วพิสูจน์แล้วของเขาดีจริงๆนะครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับใช้ได้ขายดี ซื้อหกแถมสี่ฟรีจัดส่งทั่วประเทศสนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ครับท่านผู้ฟังครับ